ได้แล้วนะครับ
นะครับนี่
ครับฝันได้แล้วแม่บัวลอยบอกนะครับวันนี้
หลายหลายตัวอยู่ ประมาณ สตางค์
งวดก่อนตาจันบอก นะครับห้าโอ้ยเก้าห้าศูนย์นะครับงวดก่อน
ค่ะ
ครับงวดก่อน ผมก็ใส่ไปเก้าศูนย์ไม่ได้กลับ ลอตเตอรี่ เก้าศูนย์อย่างเดียว นะครับไม่ได้กลับ แต่งวดนี้ เอาตัวข้างหลังเลยงวดนี้ที่ฝัน
งวดงวดที่แล้ว
ครับ
ใครบอกนะครับ
ตาจันครับบอก
ในในความฝัน
ครับ
งวด
ความฝัน
งวดนี้
วันนี้แม่บัวลอย
แม่บัวลอย
ครับ แม่บัวลอยศาลข้างหน้านะครับศาลข้างหน้า
แม่ อ๋อแม่แม่บัวลอยศาลที่เล็กๆอยู่ข้างหน้า
ครับ ครับที่อยู่ข้างหน้างวดนี้
อ๋อครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะไม่เข้าใจเนาะว่าแม่บัวลอยมาจากไหน
ครับ ครับแม่บัวลอย
เพราะว่าส่วนมากจะรู้จักแต่ตาจัน
จานยาพูดแรงๆหน่อยครับ
ตาซียายมี
แม่บัวลอย
อ่า
บอกนะครับ วันนี้ เดินเพราะว่าผมผมฝันเนาะ ผมฝันว่าเดินไปในป่ามันก็มีป่าเหมือนกันแหละเดินไปเดินยังไงเดินไปเจอแต่กรงเก่าๆ
ค่ะ
เข้ารอบที่สามเดินไปที่สามเดินไป ไปเจอแม่บัวลอย อ้าวมาเห็นยังลูกเพิ่นว่าไอ้ผมย่างเล่นไปกลับบ้านเพิ่นว่า บอกว่าย่างมานำนำเพิ่นเนาะ นำแม่บัวลอยย่างย่างมาย่างมา มาฮอด ฮอดบ้าน ฮอดศาลนี่แหละ ฮอดมองนั่นบัดนี้นั่งคุยกัน ว่าเอ้าวันนี้เป็นยังไงเพิ่นว่าร่ำรวยบ่บ่ จะเอาบ่สิสิมีเงินมีทองเพิ่นว่า เอาเลยเนาะ เอาหยังยายเอาเงินบ่ บ่สิให้เลขเพิ่นว่า สิให้เลข เอาไปซื้อเด้อลูกเด้อเพิ่นว่า ให้มีเงินมีทองนำเขาแน่ มันก็บอกเพิ่นก็บอก โอ้ใส่เพิ่นว่าไปจกหาน้ำกระโตงเสือบ่เห็น เดี๋ยวไปเอากระตาหมากก่อนบ่ว่า เอาน้ำกระตาหมากก่อนเพิ่นว่า นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้
ฮะอ้าว
ห้าเก้าแปด
ใสใสใส
นะครับสองหนึ่ง
ใส่
ห้าเก้าแปดสองหนึ่งนะครับ
ผมมาสิเห็นแต่ลายขางแค่บาทนี่เอา
นะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อ่านเดี๋ยวหมุนให้ดูเนาะกล้องมันเยอะ
นี่ครับ
ค่อยๆไปเอา
นี่ครับ ห้าเก้าแปด กับสองหนึ่ง นะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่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  ห้าเก้าแปดสองหนึ่งนะครับ แม่บัวลอยบอกดึงออกมาจากกระตาหมาก นะครับ
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งนะคะเอฟ
นี่เพิ่นว่า นะครับ
ซี
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่ง
ฝันแบบนี้มันออกบ่อยไหมตายา
เห็นไหมครับ ออกครับออก
บ่
ครับ
เดี๋ยวย้ายกล้องก่อน
อืม
เดี๋ยว
ออกรู้แห้ง
เดี๋ยวพี่น้องค่อยสิเห็นเดี๋ยว
อ่ะยังไม่เห็นชัดนะคะ ทางนี้เดี๋ยวขอก่อนน้อยหนึ่งเนาะเอฟ
เดี๋ยวนี่ครับดูกล้องนะครับ
ซี
เดี๋ยวจะว่า
เอาตะแคบ
นิด
แอด
ตะแคบ
หนึ่ง
มินถ่ายไม่เป็นนะครับ
อ่ะ
เพราะว่า
อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งบ่
เอ่อ กล้องมัน เยอะนะครับทีมงานเรามาเยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีหลายอาจารย์ที่จะมาเดินทางมาหลักกิโลเดี๋ยวเราจะ
ง่ายห้าเก้าแปดเลขประกบด้วยนะครับเลขหลักกิโลประกบด้วย
แล้วแล้วสองเจ็ดศูนย์คืออะไรคะ
ไปถ่าย ด้านหน้ากันนะครับ ถ่ายด้านหน้ากัน
สองเจ็ดศูนย์ อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ข้างหน้าหลักกิโลครับ
อ๋อ
ครับ
อ่ะมาแล้ว
แต่ว่าตัวเด่นนี้เป็นตัวไหนอาจารย์
ครับ
ปึ๊บ
ตัวเด่นก็นี่แหละครับ ตัวเด่น ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งครับ
อันนี้คือตัวให้วงไว้ใช่ไหมคะ
เอามาหันมาทางคุณอีกแล้ว
ครับที่นี่
เอาวงกลมวงไว้ใช่ไหม
ครับยังไม่ได้วงครับ ตัว
อ๋อ
เด่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอายก
เป็นตัวเด่นนะคะเอฟ
หน่อยครับสูงอีกหน่อยครับ
ซี